สวัสดีครับเพื through, we we too, p p p ่อนเืชาว u t u b e ทุกท่านวันนี้มาสอบถามตะดวงให้โชคคำนวณได้ตัวไหนเดี๋ยวเราจะไปติดตามด้วยกันครับเพื่อนเพฝากเพื่อนเพื่อนกดไลค์กดแชร์ทางช่องให้ด้วยครับเพื่อเป็นแนวทางในงวดวันที่16กุมภาันเจ็ดนี้ครับเลยครับเล่ครดบโทษวันที่16กุมภา เไหรัคนดยนี่บอกนี่ได้ังได้ามไมดังนั่งังทำเล่นเท<า>้าเรานรนคิดว่าคาดวดา่าจะอาดว่าจ,จะมา คาดเมย์ว่าจะมานี่ครับคาดเมว่ามีอวิ๊ก้าววห้าวิบเก้วสรุปก็ถ้านเก้าห้าเก้าเก็ดหห้าตัวทเก้าห้าก็ดนี่เรีมีเก้ามีมีเ็ดห้าเจ็ดเก้าตัดเก็ดเก้าห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าห้าเจ็ดอาไรวมเลยเอารวมเลยแล้วนี่ไงทำไมห้าเจ็ดเก้าเก้าห้ นี่ตัวกันนี่นี่ตัวเหรออันนี้ตัวมันนักงนกัวนี่ตัวทั้งกันเลยลดเดินเลยนี่เซตติดเลยตัวอรููมาที่ั้งแล้วได้หลายหลายข้างเลวเยอทุกหมดเลย เออนี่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 เลยนี่มันมีอยู่ในล็อกอยู่นี่เลยนี่เลยนี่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  ครับสำหรับคลิปนี้ทำเพื่อเปน็นแนวทางในการซื้อสลักกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นขอบคุณครับที่รับชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม